ให้ทุกคนหลับตาเบาๆ แล้วหายใจเข้าออกอย่างผ่อนคลาย หายใจเข้า ผ่อนคลาย หายใจออก เบาสบาย แล้วยิ้มตรงมุมปากเล็กน้อย ปลดปล่อยความรู้สึกทั้งปวงที่เก็บกดเอาไว้ออกมา ใช้เวลาช่วงนี้ให้มีค่า และให้มีความหมายที่สุด หายใจเข้าผ่อนคลาย หายใจออกเบาสบาย ปลดปล่อยตัวเองออกจากความรู้สึกที่อึดอัด ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วง ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล หลับตา แล้วดิ่งลงไปให้ลึก ถึงก้นบึ้งของหัวใจของตัวเราเอง บอกกับตัวเองว่า วันนี้ ฉันทำดีที่สุดแล้ว วันนี้ฉันมีลมหายใจแห่งความสุข ฉันทำทุกๆหน้าที่ของฉันได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว ฉันเบา สบาย โล่ง เบา สบาย ดื่มด่ำกับความรู้สึกของการโล่งสบายสักครู่หนึ่ง หยุดพักทุกอย่างไว้ หยุดความคิด หยุดความรู้สึก ที่มันบั่นทอนตัวเองไว้ ใช้เวลาเพียงสามนาทีนี้ให้มีค่าที่สุด ปลดปล่อยตัวเองนะ อยู่กับลมหายใจขณะนี้ เวลานี้ อยู่กับแค่ลมหายใจ ดื่มด่ำกับความนิ่งสงบ อยู่กับความนิ่งสงบ อยู่กับหัวใจตัวเอง อยู่กับลมหายใจตัวเอง ไม่มีอะไรจะต้องกังวล ไม่มีอะไรจะต้องห่วง ทุกอย่างมันจะคลี่คลายด้วยตัวมันเอง เพียงแค่คุณไว้วางใจ เพียงแค่คุณเชื่อใจ เพียงแค่คุณกลับมา มีความสุขอีกครั้งให้ได้ ความสุข จะนำพามาทั้งทุกสิ่งอย่างให้กับคุณ หายใจเข้า เบาสบาย หายใจออก เบาสบาย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสักครู่ ใช้เวลาณตอนนี้ให้มันดีที่สุด